ให้เบิ่งวิวทางหลังอีกก่อนครับ ว้าวอุ้ยจะเป็นงามครับผมอุ้ย อุ้ยครับ งามๆเลยครับผม ไปจัดจาน เอาว่างไว้แต่โอ่ง <laughs> ดังแน่เด้อครับเด้อ น้ำตาลพระเยซู รสดีเกลือพริกข้าวคั่วครับผม ง่ายๆตามเครื่องครัวนำบ้านเฮาเนี่ยเนาะครับเนาะ 3 2 1 วื้ <laughs> กราบสวัสดีครับ สวัสดีครับผม มาพ้อกันอีกแล้วครับผมกับบ่าวไม้อินดี้อีกผู้เก่าผู้เดิมครับผม มามื้อนี้ได้บักเสาวรสบักเสาวรสม่วงครับผม กับบรรยากาศครับผม โอ้ยอยู่หลังบ้านนี่ครับ นี่แหละครับผม นี่หน้าตัวเฮาไปดำไว้นะครับเที่ยวก่อนตั้งแต่หลายเดือนแล้วครับ นี่ครับ เริ่มเหลืองแล้วครับผม ถ้าไผบ่ทันได้ไปเบิ่งคลิปแล้วก็ย้อนกลับไปเบิ่งได้นะครับผม นี่ละหน้าตัวนี้ เฮาดำนำกันนะครับผมดำกับน้าดำกับแม่กับพ่อนะครับน้องกับน้องนะครับผม ไปบ่เป็นการเสียเวลาครับผมบ่เว้าหลายยายห่างครับ มาเด้อครับเด้อกินนำกันครับ อู้เห็นบ่ครับ กลับมาโฟกัสบักเสาวรสเฮาก่อน แจ่วก็เฮ็ดไว้เฮิงหลาย กอดกันหมดแล้วครับ <laughs> มาครับมาครับ มาหยอดมาหยอดมาหยอดโอ้ย หยอดไปหลายๆหยอดไปหลายๆมื้อนี้บ่ได้พกโต๊ะมานำเด้อครับเด้อ แขนเด้อครับตอนนี้ <laughs> เอาแขนเป็นโต๊ะเลยนะครับเนาะ อุ้ย ความ มาเด้อครับเด้อ หยอดแจ่วเลยครับ หยอดไปให้ทั่วครับผม หยอดครับหยอดครับหยอดครับ ออกมาทางนอกอะเสียงรถเสียงเรือแหน่เด้อครับเด้อท้องขอโทษขออภัยครับผม โอ้ยอ่อนซ้อนพริก ซ้อนพริกเกลือ ให้เบิ่งวิวทางหลังอีกก่อนครับ ว้าวอุ้ยจะเป็นงามครับผมอุ้ย งามหายงามขาดครับผม มากลับมาบักเสาวรสเฮา เหนียวดีแต่เนาะบัดนี้เนาะ ครับผม ยำในพอดีคำนะครับ อุ้ย ส้มได้ใจดีครับผม กลับมาบักเสาวรสเฮา ให้ผมสิโชว์ให้เบิ่ง มาครับผม กินนำกันนะครับ เอาอีกครับ คำละหน่วย คำละหน่วยไปเลย ส้มจนหัวสั่น <laughs> เอาละเนาะ บ่เอาใจอีกดอก กำลังเก็บ <laughs> กินมื้อเดียวแล้วบัดนี้ แซ่บแล้วครับผม คิดอยากส้มยามแลง เก็บเอาอยู่สวนยายนะครับผม โอ้ สุดยอด ขออนุญาตวางนะ จะข้าวนะครับเด้อ ครับ คำน้อย คำน้อยไปเลย บ่แม่นแหม เคิ่งหน่วยคำ <laughs> คำน้อยบ่ได้ครับ ครับ เนื้อหลายหลายครับผม นี่แค่เคิ่งหน่วยเด้อครับผม กลับไปวิวทางหลังเฮาครับ งามครับผม กรอบกรอบแกรบดีหลายครับ เบ้ย เนื้อเหนียวดีหลายล่ะครับ ครับผม <laughs> นี่เราก็ได้บักเสาวรสนะครับผม ฝากพี่ตอนน้อง ครับผม มื้อนี้ก็ได้เมนูง่ายๆ คือกันคือเก่าครับผม เป็นบักเสาวรสนะครับผม กับนี่ครับ โอ้ย กับวิวงามๆ ครับผม มื้อนี้แถมมาพร้อมครับผม มาครับ มาชมบรรยากาศยามแลง อยู่หลังบ้านบ่าวไม้ครับผม อยู่หลังบ้าน นี่ก็เป็นไฮ่นา ดำไว้เที่ยวก่อนนี่แหละครับ มื้อนี้บ่าวไม้ก็สิขอลาพี่ลาน้องไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับ บัดนี้ ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบคุณนะครับผมที่ให้เกียรติกดเข้ามาเบิ่งเนาะครับเนาะ เข้ามาเบิ่งมาชม เข้ามาเยี่ยมมายามบ่าวไม้อินดี้ครับผม ถ้าไผเข้ามาใหม่ก็ขอกราบสวัสดียินดีต้อนรับครับผม มื้อนี้ก็ได้บรรยากาศงามๆ ครับผมมาฝาก โอ้ย วังหันนกบินไกลไป <laughs> งามอีหลีเนาะครับเนาะ เนี่ยครับ ก็เป็นเมนูหมากเสาวรสนะครับผม กับแจ่วพริกผงบ้านเฮานี่ล่ะ ง่ายๆ ครับผม มาฝากพี่ตอนน้อง บัดนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องเพียงเท่านี้ครับผม ขอกราบขอบพระคุณนะครับผม ขอบพระคุณที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามนะครับผม ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์เข้ามาเล่นนำกันได้ครับผม กดไลค์ กดแชร์ครับผม ขอบคุณหลายๆ นะครับผม มื้อนี้ก็ต้องขอลาพี่ลาน้องเพียงเท่านี้ครับผม ขอกราบขอบคุณครับ อยู่ดีมีแฮง สุขสบายดี ร่ำๆ รวยๆ ครับผม เดินทางไปไสมาไสก็ให้ปลอดภัยนะครับผม ให้พี่น้องโชคดีมีชัยเบิดทุกคู่ทุกคนครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ มื้อหน้ามื้อหน้ามาพ้อกันใหม่ครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณครับ